ดูด่วนเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหายากมีราคาซื้อขายแต่จะเป็นอย่างไรต้องมาติดตามแล้วก็มารับชมกันครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเราติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลอีกเช่นเคยและสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบกันนะครับซึ่งเหรียญนี้ก็มีหลายๆคนถามราคาเข้ามานะครับก็บอกไว้ก่อนว่าเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยมีทั้งแบบที่มีราคาแพงแล้วก็แบบที่มีราคาไม่แพงนะครับก็จะเป็นอย่างไรต้องมาติดตามแล้วก็มารับชมครับโดยพื้นฐานนะครับเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยก็น่าจะเป็นเหรียญสิบบาทปีสุดท้ายในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับเพราะว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดน่าจะเป็นเหรียญสิบของรัชกาลที่สิบถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับก็อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยถ้าเป็นบล็อกธรรมดา ถ้าเป็นบล็อกธรรมดาเป็นบล็อกพระเศียรกลับธรรมดาเนี่ยราคาปัจจุบันนะครับก็คือสิบบาทเท่าหน้าเหรียญนั่นแหละนะครับยังไม่มีความแพงยังไม่มีการซื้อขายกันนะครับเพราะว่าเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยเป็นปีที่ยังผ่านมาไม่นานครับประมาณสามปีนะครับก็ปัจจุบันยังมีการพบเจอในท้องตลาดหมุนเวียนเช่น ร้านอาหารร้านกาแฟแอปส่งอาหารหรือว่าแอปเรียกรถอะไรต่างๆนานานะครับซึ่งเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยบอกเลยว่าปัจจุบันถ้าเป็นพระเศียรกลับนะ ไม่แพงนะครับย้ำเลยว่าถ้าเป็นพระเศียรกลับไม่แพงครับผมแต่ถ้าเหรียญของเพื่อนๆเนี่ยเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยหกสิบของเพื่อนๆเป็นแบบพระเศียรตรงก็คือด้านพระเศียรกับด้านก้อยหันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ พูดง่ายๆคือพระเศียรหันขึ้นด้านก้อยหันขึ้นเหมือนกันแบบนี้จะมีราคาซื้อขายนะครับราคาซื้อขายอยู่ที่หลักพันเลยทีเดียวนะครับถ้าใครมีก็ยินดีรับซื้อนะครับก็ถ่ายรูปส่องกับกระจกมาแล้วส่งมาได้นะครับที่ทาง Facebook Fanpage ลิงก์ผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับก็ส่งมาตามนั้นเท่านั้นนะครับย้ำนะครับส่งมาตามด้านล่างเท่านั้นนะครับอย่าไปส่งที่อื่นอย่าไปส่ง มั่วๆนะครับเพราะว่าปัจจุบันมีเพจปลอมด้วยนะครับดังนั้นระมัดระวังให้ดีนะครับลิงก์เพจเราอยู่ทางด้านล่างนะครับดังนั้นเนี่ยก่อนเข้ามาก็เช็คสักนิดว่าใช่เพจเราจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมีเพจปลอมที่ discredit ร้านเราก็มีนะครับดังนั้นก็ดูเอานะครับซึ่งถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงผมบอกไปแล้วว่ามีราคาแน่นอนนะครับอีกแบบหนึ่งที่มีราคาก็คือเหรียญสิบบาทปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบ แบบที่มีด้านก้อยทั้งสองด้านครับ ด้านก้อยทั้งสองด้านเป็นยังไงก็คือมีด้านก้อย ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้ครับ ประเทศไทยอันนี้เป็นอักษรเบลพศสองพันห้าร้อยหกสิบ สิบ บาท ด้านหลังก็จะต้องเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ ซึ่งปัจจุบันผมเห็นเหรียญปลอมแปลงเหรียญตัดแต่งค่อนข้างบ่อยแล้วนะครับ คือใครที่ทำก็ผมแนะนำว่าหยุดซะนะครับ ก็คือด้านหลังอ่ะจะเป็นข้อความแบบนี้นะครับ แต่ด้านก้อยอ่ะคือมันจะมีพวกมิจฉาชีพอ่ะ เอาเหรียญปลอมมานะครับ โดยเจียด้านหน้าออก เจียสีทองตรงพระเศียรออกอะครับ แล้วก็เอาด้านก้อยของอีกเหรียญหนึ่งมาประกบ มาทับกันนะครับ ซึ่งเหรียญแบบนี้มีความผิดนะครับ ใครที่ทำอยู่เลิกซะนะครับ เพราะว่าการปลอมแปลงเหรียญมีความผิดนะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงสำหรับใครที่ไม่ชำนาญอย่าไปซื้อขายตามตลาดนัดนะครับ เพราะว่ามันมีเหรียญปลอมนะ ก็คือด้านหน้าเนี่ยก็เป็นชื่อในหลวงแต่ เป็นรูปวัดนะครับ แบบนั้นไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็นเหรียญตลกเหรียญ error coin ด้านก้อยสองด้านจะต้องข้อความเหมือนกันเลยครับ ประเทศไทยอักษรเบล สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบ บาท แล้วก็ก้อยสองด้านเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เหรียญด้านก้อยแล้วมีชื่อในหลวงข้างหน้า อันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าปัจจุบันมี คนหัวหมอในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะครับ ก็โปรดระมัดระวังแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการซื้อนิดนึง เพราะว่าเหรียญตลกเนี่ยเขาไม่ปั๊มแบบนั้นแน่นอนครับ เขาปั๊มแบบปั๊มก็ปั๊มด้านก้อยสองด้านเหมือนกันทั้งสองด้านเลย ไม่มีอะไรต่างกันเลยนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่เห็นแล้วเนี่ยก็ระมัดระวังด้วยนะครับ อาจจะมีความผิดได้นะครับ เพราะว่า ทุกวันนี้มิจฉาชีพมันเก่งขึ้นนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันหาวิธีการร้อยแปดพันเก้ามานั่นแหละนะครับ ก็อันนี้ฝากไว้นิดนึงก็แล้วกันสำหรับคนที่ยังขาดความชำนาญ ไม่มีความชำนาญอย่าไป ซื้อตามตลาดนัดมาเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเสียท่าหลงกลพวกมิจฉาชีพพวกสิบแปดมงกุฎได้ง่ายๆนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะตอบคำถามให้นะครับ มีหลายคนถามกันเข้ามาตลอดนะครับ เหรียญกาญจนาเนี่ยถามกันเข้ามาทุกวันเลยนะครับ ก็จะตอบให้ตลอดนะครับ คือเหรียญกาญจนาถ้าเป็นพระเศียรตรงแบบนี้ดูนะครับ กาญจนานะครับ เห็นไหมครับพระเศียรหันขึ้นเห็นไหมเราพลิกข้างแบบนี้นะครับ ตาสัญลักษณ์ก็หันขึ้นไปทิศทางเดียวกัน กาญจนาถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรง สภาพผ่านการใช้งานยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับ ผมบอกไปหลายเที่ยวมากๆแล้ว เพราะว่าเหรียญกาญจนามีจำนวนการผลิตเป็นร้อยกว่าล้านเหรียญนะครับ ซึ่งหาง่ายนะครับ ไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับ ปัจจุบันพบเจอได้ตามร้านอาหาร ร้านกาแฟ แอปสั่งอาหารบ่อยมากนะครับ กาญจนาถ้าจะแพงต้องเป็นพระเศียรกลับ หรือด้านพระเศียรสองด้าน ด้านก้อยสองด้านเท่านั้นนะครับ ถึงจะแพงนอกนั้นไม่แพงครับ ถ้าพระเศียรเอียงก็มีราคาแต่ไม่แพงนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็ ตอบคำถามให้ตลอดนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ ถามกันเข้ามาเนาะอีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เหรียญตาแผ่นดินผมซื้อแบบไหนผมซื้อแบบพระเศียรตรงผมบอกไปคลิปที่แล้วแล้วนะครับคือผมเข้าใจว่าเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินเนี่ย เชื่อว่าทุกครอบครัวมีหมดทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยทุกครอบครัวผมเชื่อเลยว่ามีหมดนะครับเหรียญบาทตาแผ่นดินเนี่ย บอกเลยว่าบล็อกที่รับซื้อคือบล็อกพระเศียรตรงบล็อกพระเศียรกลับบล็อกธรรมดาไม่ได้รับซื้อนะครับราคาถูกมากนะครับทางร้านเรามีแบ่งปันในราคาหลักสิบเท่านั้นถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับร้านเรามีแบ่งปันนะครับสภาพก็พอใช้ได้นะครับแต่ผ่านการใช้มาราคาหลักสิบไม่แพงนะครับดังนั้นผมบอกแล้วว่าเหรียญบาทตาแผ่นดินผมซื้อพระเศียรตรงนะ ถ้า พระเศียรกลับยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่า ยังมีแบบการผลิตที่เยอะหลายร้อยล้านเหรียญนะครับอีกเหรียญหนึ่งที่คนถามกันทุกวันเลยนะครับเหรียญบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดอ่าบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดเท่าไหร่พี่ถ้า เป็นพระเศียรตรงผมรับซื้อครับแต่ถ้าเป็นพระเศียรกลับผมไม่ได้รับซื้อเพราะว่ามีเยอะมากนะครับปัจจุบันผมมีเยอะมากๆนะครับคือเก็บไว้ตั้งแต่ก่อนแพงแล้วนะครับก็ใครสนใจเนี่ยมีขายนะครับราคาหลักสิบสำหรับสภาพผ่านการใช้และถ้าไม่ผ่านการใช้หลักร้อยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ผมบอกแล้วว่าเหรียญบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดถ้าจะแพงต้องเป็นพระเศียรตรงหรือที่เป็นครุฑสองด้านเท่านั้นนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ใครดูอยู่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ดีๆจากทางช่องของเรานะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ